ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าจะทำมานานหรือยังไงกันแล้วแต่ แต่มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนะฮะ เราต้องหยุดได้แล้วหยุดหรือว่าชะงักหรือก็โมฆะเอาไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าคราวนี้ การเปิดขายเนี่ยมันเปิดขาย มันเลหลังมากเกินไป มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าเรารักษาบ้านเมืองเอาไว้แล้วให้ทุกคนมาเล่ขายกันอย่างนี้เหรอประเทศของเรานี่มันแยกไม่ได้นะครับ ใครมาทำให้แตกแยกทำให้ประเทศไทยแตกแยกเนี่ยถือว่าเป็นกบฏนะฮะ มันไม่ใช่เป็นการคอร์รัปชันอะไรอย่างเดียวนะมันเป็นกบฏด้วยนะครับผม ถ้าสมัยก่อนเนี่ยโดนตัดคอแล้วครับแน่นอนเลย ผมนะไม่ใช่อะไรเราต้องดูเหตุผลนะครับบางคนบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาเลย นะเขาเนี่ยเขามาซื้อแค่นั้นเองที่ดินเขาก็เอาไปไม่ได้หรอก นะฮะเนี่ยพวกพูดที่โลกสวยนะฮะ เอาไปไม่ได้ทุกคนก็รู้ทั้งนั้นเขาไม่ใช่ปัญญาอ่อนหรอกครับว่าเอาไปได้อะมันไม่มีใครคิดหรอกครับ มีแต่คุณนะคิดเองว่ามันเอาไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ไปคิดว่าไอ้ตรงที่มันเอาไปได้หรือไม่ได้เรามาคิดไอ้ตรงที่ว่าพวกมันมาอยู่กับเราเนี่ย มันจะสร้างปัญหาเกิดขึ้นมา เข้าใจไหมมันมีหลายๆเชื้อชาติแล้วตอนนี้ประเทศของเราน่ะใครมันก็อยากจะมา คุณไม่ต้องไปเปิด ไปขายให้มันหมดลิขสิทธิ์ไปหรอกเป็นลิขสิทธิ์ของเขาหรอกคุณให้มันเช่าเนี่ยยังไงมันก็มายังไงเขาก็มาไม่จำเป็นว่าจะต้องไปยกที่อะไรให้เขาขายเป็นให้เขาไปเลยอะไรอย่างนั้นน่ะ อันนี้มันก็มากเกินไปแล้ว ถ้าเราพูดถึงนักการเมืองอ่ะถ้าคุณจะมาเป็นนักการเมืองมาเป็นสสเนี่ย ถ้ามีความคิดแค่นี้อย่ามาเป็นเลยครับ นะฮะ คิดอะไรคิดไปคิดมาก็จะขายประเทศคิดไปคิดมาก็จะขายชาติ ผมว่ามันไม่ถูกแล้ว แล้วบ้านเมืองเราจะอยู่กันยังไงลูกหลานเราก็จะต้องทำกันยังไงต่อไปก็ไม่ได้พูดถึง พวกมึงเนี่ยพูดถึงแต่เนี่ยขายที่แล้วเราก็จะได้มาช่วยเศรษฐกิจ มึงพูดง่ายเกินไปอ่ะ การที่มึงจะมาพัฒนาบ้านเมืองให้มันเจริญเนี่ยมั่นคงเนี่ยมันต้องค่อยๆไปสิ ไม่ใช่มึงทำอะไรไม่ได้แม่งขายซะขายประเทศอย่างเงี้ยมันไม่ถูกการเป็นนักการเมืองที่ดีแล้วอ่ะตรงนี้ รัฐบาลเนี่ยเอามีดปาดคอตัวเองนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าไปทำทำไมอ่ะทำเรื่องอย่างนี้ หมดเลยผมว่าหมดเลยนะงวดนี้ไม่มีเหลือแล้วนะฮะ เสียคำว่าทหารหมดเลย แล้วก็ยิ่งว่าทหารมาปฏิวัติแล้วด้วยปฏิวัติเข้ามาอะไรเงี้ยเรื่องมันไม่ค่อยสวยอยู่แล้วอ่ะแล้วอยู่ๆมาทำไมถึงคิดอย่างนี้ มันไม่ถูกต้องเลยนะครับท่าน ต้องรีบหยุดเลยนะครับถ้าท่านไม่หยุดเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องแน่ๆเลย นะ มันไม่ใช่ว่าผมหรอกผมแบบประชาชนเนี่ยเขาจะไม่ยอม แล้วก็คุณก็จะต้องเดือดร้อนด้วยทั้งคณะรัฐมนตรีนั่นแหละครับ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง